วันนี้เราอยู่กับคุณหมอซังนะครับคุณหมอเป็นทันตแพทย์วันนี้เรามา
ใช่
ถามปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพในช่องปากของเด็กๆนะครับ
ใช่ที่คิดว่าคุณแม่แม่หลายๆคนเลยก็คืออยากจะรู้เหมือนเราได้แหละ
ปัญหาสุขภาพปากของเด็กเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างครับที่ต้องควรระวัง
ใช่
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่แล้วแต่ช่วงอายุนะคะ ก็คือปัญหาหลักก็คือเรื่องของฟันผุแน่นอน
ถูกหรือผิดที่ว่าแปรงแบบแปรงบ้างไม่แปรงบ้าง
แนะนำในโดยทั่วไป recommendation เนี่ยเราก็แนะนำว่าวันละ2ครั้งนะคะ
ค่ะ
ก็คือเช้าเย็น
ผมว่ายาสีฟันก็สำคัญ
เราควรจะเลือกยาสีฟันยังไงให้เหมาะกับเด็กดีคะ
ค่ะ สิ่งสำคัญก็คือเรื่อง อันตรายหรือเปล่ากลืนได้ไหมยาสีฟันเนี่ยมันป้องกันฟันผุได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ตามที่ทันตแพทยสภา แนะนำนะสามารถใช้ฟลูออไรด์ตั้งแต่ 1,000 ppm ขึ้นไปได้ค่ะ แล้วก็เรื่องของรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเหมาะกับเด็ก
ยาสีฟันที่เราใช้เนี่ยเรียกว่า
ใช่ก็คือตอบโจทย์
เป็นออร์แกนิกใช่ไหมแล้วก็
เป็น food grade
food grade ด้วย
เผื่อว่าลูกเผลอกลืนเข้าไปก็แม่ก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
โอเค เมื่อกี้ที่หมอบอกมีฟลูออไรด์
ฟลูออไรด์ 1,000 ppm
อ๋อแล้วมี
เรื่องของกลิ่นแล้วก็รสชาติ
ใช่สารอะไรนะครับ S ลืมแล้วเนี่ย
SLS
SLS นี่ก็สำคัญ
SLS จะเป็นสารก่อฟองค่ะ บังเอิญว่าในเด็กเนี่ยบางคนอาจจะมีการแพ้ได้ บางทีเวลาเราเลือกผลิตภัณฑ์เราอาจจะลองเลือก ส่วนผสมอื่นที่ทำมีเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุได้นะคะ อย่างเช่น
อย่างเช่นอะไรครับ
พวกไซลิทอลหรือว่ามี
ค่ะ
Active Calcium Ion อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยได้
คือที่มาถามเนี่ยคือจะ recheck ด้วยว่าที่ออยเลือกผลิตภัณฑ์ให้ลูกอะค่ะว่ามันแบบมีติ๊กถูกกี่ข้ออะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือติ๊กถูกไม่ไหวติ๊กถูกไม่ทันก็ Wonder Smile Kids นะคะเหมือนบ้านเรานะคะ <laughs>